สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแนนก็เตรียมตัว ออกเดินทางแล้วนะคะ จะกลับตอนนี้บ่
กลับแล้วค่ะ
อ๋อ ไหว้ปู่ก่อนเดินทางนะคะอ๋อคือมีกินข้าวเที่ยงก่อน
กินแล้วเดี๋ยววังหนึ่ง
อ๋อ กินแล้ว บอกข่าวดีน้องแนนนะคะ น้องแนนใจเย็นๆนะขับรถใจเย็นๆนะ น้องแนนก็มากราบลาองค์ปู่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ไปลามาไหว้
กลับแล้วนะป้าดา
จ้า เดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะ เดี๋ยวว่างๆมาหา
จ้า พาน้องนับตังมาด้วยนะ
ค่ะ
แดดออกแล้วเนาะ ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ โห เห็นผีเสื้อบินนะคะ ได้ น้องแนนก็เดินทางปลอดภัย ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่เนาะ น้องแนนก็ต้องกลับไปดูแลลูกสาวนะคะ วัยกำลังเข้าโรงเรียนเนาะ เห็นฝูงแมลงผีเสื้อนะคะ บินล่อนเลยนะคะ โอ้โห ชาวบ้านเขาก็ปลูกมันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกดีนะคะ เห็ดออกเยอะนะคะ เมื่อกี้แม่ดาก็โทรไปหาน้องวิวบอกว่าเห็ดเผาะออกเยอะมากนะคะ เห็ดละโงกก็เริ่มออกนะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะ สนใจเห็ดนะคะโอ้ยพอแดดออกนะคะ ก็เห็นฝูงผีเสื้อนะคะ บินกันเต็มเลยนะคะ เอามาจากป่านี่นะคะ โอ้รู้แล้วค่ะ มาจากต้นมะม่วงนะคะ ผีเสื้อนะคะอุ้ยมาเลยนะคะ มาจากป่านี่เองนะคะ มาแล้วนะคะ ฝูงผีเสื้อนะคะ เราก็จะเห็นความงามแล้วนะคะ บินมาทางนี้แล้วนะคะเนาะเราก็จะเห็นความงามนะคะ น้องวิวบอกว่าเห็ดเพาะออกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหาดูเห็ดเพาะกันนะคะ ว่าแถวทุ่งนานี้มีไหมนะคะ เห็ดเพาะนะคะ เราได้ผักสะแงงแล้วก็ยอดบวบนะคะ แล้วเราก็จะเก็บสะอมนะคะ นี่ ยอดสะอมงามๆไปใส่แกงหน่อไม้เนาะงามคักเลย โอ้โหหญ้าเขียวนะคะ วัวกินหญ้าแบบหวานๆเลยนะคะ เนาะฝนตกนะคะหญ้างามงาม วัวก็กินหญ้านะคะโอ้ยคิดถึงแป้งล่ำจังเลย วัวมากินหญ้า อยู่แถวๆหน้าบ้านเนาะ ดูมันกินนะคะ วัวของชาวบ้านนะคะ ที่เขามาเลี้ยงเนาะ นี่อยู่หน้าบ้านเรานี่เองนะคะ รูปหล่อเชียว เก็บเอายอดบวบ ยอดฟักทองนะคะ ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ นี่ ยอดบวบ เราจะไปตุ้มโฮมมื้อเที่ยงกัน โอ้โหผักแป้นงามแท้นี่ อุ้ยไม่ได้ตัดขั้นสมจักเทือเนาะ แล้วก็จะเก็บมะละกอนะคะ เอาไปตำเนาะ โอ้ยอันนี้แฝดสามนะคะ แฝดสามเราจะตำลูกไหนลูกนี้ก็ใหญ่ไปนะคะ กินไม่หมดนะคะ เอาลูกนี้ดีกว่านะ เราเก็บก็ยังเหลืออีกสองนะคะ เนาะเก็บไปลูกหนึ่งก็ยังเหลืออีกสอง โอ้ โอ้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  เราจะมาเก็บเอายอดฟักทอง ไปแกง ใส่หน่อไม้ ตรงนี้ก็ออกนะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูอีกต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ออกนะ เห็ดเพาะเห็ดผึ้ง เห็ดละโงกนะคะ ต้นนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาหาดูกันลุ้นกัน โอ้ โห ยังไม่ออกเลย อ้าวยังไม่ออกโอ้ยโอ้ย แม่ดาก็คิดว่า ใช่ อ้าวลุงเสือภาษาจะกลับแล้ว โอ้ เหนื่อยนะคะ ไปกินข้าวกันก่อน โอ้ ลุงเสือใจร้อนนะคะ ไปแล้ว ไม่กินข้าวเที่ยง นี่นะคะ กับข้าวเที่ยงนะคะ
ได้ผู้เหลือมาเบิ่งได้เฮ็ดเพาะบ่
ป๊า ดแซ่บแท้ได้เฮ็ดได้เฮ็ดยาได้กินแกงเฮ็ดคักๆมื้อนี้นะ
บ่
ข่อยว่าสิไปเก็บยอดหมักบวบมาใส่ อันใส่แกงหน่อไม้ละเห็นดอกนึงเห็นดอกนึงละเคี่ยไปเคี่ยไปละเห็นอีกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกไปเรื่อยๆเห็นไหม
อยู่หัน อยู่สิเลย
โอ้
โอ้ยอยู่ในต้นไม้นั่นละ
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดเพาะ
อยู่นี่บ่
บ่
อยู่นี่บ่
โอ้ยอยู่นี่นะท่านแม่น
มองเก่า
อย่า
ผู้เฒ่า
มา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 ค่ะ
แม่น
ตุ้มโฮมกับผู้เฒ่าเด้อค่ะ
ตุ้มโฮมกับผู้เฒ่านะคะ กับสวนะคะตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
กินแต่ลวกเส้นนี่ละแซ่บแล้ว
เย้
ตำบักหุ่งนี่ก็ธรรมดา
ตำบักหุ่งบ่แซ่บ เพิ่นก็ว่ายองแม่เพิ่นนั่นแหละ ตำบักหุ่งบ่แซ่
นั่นเอง
พักใส่บ่หาแม่ดา
บเนาะอ้าวกับประดา
ปลาภาษาโลกเส้นเนาะ เอาอันนั้น
ลวก
เบิ่ง
แคบหมูนะเฮ้ยอาม่าแอ
เส้นก็บ่ได้ปรุงหยังไว้เนาะมันแซ่บอยู่แล้ว
เออยองแม่เจ้าละ
แคบหมูอาม่า
หืมบ่ได้ย้อง
เอ๊ะบ่ได้ยัง นะคะ
บ่ได้ย้องจักเทื่อเด้อทอดหมูนี่ล่ะแซ่บทอดเนื้อ
แซ่บๆด้วยกันนะคะ
แคบหมูอยู่หันน่ะอาม่า
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจ
เออแคบหมูที่โต
ยอดผักเน่าประดา
ให้น้องปูด้วยนะคะอย่าลืมรับชมคลิปอย่างน้อย4-5 นาทีนะคะ
อืม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
4 วิก็บ่แห้งหรอก
ไอ้ หนักมา
มามา อีเบ้คำสายเดสอะ
เออคือบ่เอิญเราปุ๊
อีเบ้คำสาย
เรานอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเราอะ
เด้ อ อ๋อ
แกงแขนเป็นว่าได้เงินล้านเราอะ
เอาต้องเข้าเพื่อในห้องภาษาบอก
ข่อยเริ่มสิเป็นละ
ภาษา
เฮาสิแกล้งแค้นเอาเนาะเจ้าได้เงินล้าน
บ่ยังแกล้งแขนเอาบ่
เออแกงแขนนะ
เอาคือเขาว่านั่นแหละอันเพนเลยว่า
มือเที่ยง
ทำงานทั้งวันได้ 1,500เดินไปเดินมารับ5,000
มือ เที่ยง เออ
เฮากับสิย่างเลยเนาะ
เอาอยู่เอานี่ติ๊บข้าวนี่
นี่เด้อ
ใครจะกิน
เฮากับสิย่างแล้วเฮาเฮ็ดงานเบิดมื้อมันบ่ได้
ไปเอาไป ไปเอาหรอกไปลูกง่าย
ลวกเส้นก็เหนียวเว้ย
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำมันหรอก
ใส่น้ำมันที่สุด
จะเราอย่าง
เปิดผู้ใดคือสิใส่น้ำปลาอีก
จัก เบิ่งอันแนวขวัดอันแนวขวัดเพิ่นกา
ท่านสมัยเถอะเด้อ ได้กินข้าวแล้วก็ไปหาเห็ดต่อเฮาจะเก็บเห็ดอันนั้น
ตุ้มโฮมมือเที่ยงกับ
เอานอนไว้
หมู่หนุ่ม
อันนี้มันล่ม
ไปเก็บเห็ดผึ่ง
ไม่บอกปลาไม่บอก
อืม
งัวกันควายซื้อแล้วมั้ง
มา
อืม
ตุ้มโฮมมือเที่ยง
เราพาไปเก็บในปราสาทบ้านครับไป
พอไม่ด่า
เอาประดา
เห็นบ่ไปเก็บในปราสาท อยู่บ้าน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไปกินตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ